เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา พระโสภณวราภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ปฐมาวาส เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางสุริยพรรณ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ตามมติมหาเถรสมาคมที่กำหนดให้จัดพิธีดังกล่าว ทุกวันที่ 28 ของเดือน โดยมีคณะสงฆ์หน่วยงานราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้าพื้นที่ประกอบพิธีกรรมร่วมกัน เพื่อร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในการนี้พระโสภณวราภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา ประธานฝ่ายสงฆ์ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนางสุริยพรรณ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ในนามท่านประธานฝ่ายฆราวาส ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล และร่วมกันเจริญจิตภาวนา ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ